นายกเสนอ มอบเหรียญรางวัลผู้สูงอายุที่ไม่รับเงินเบี้ยเลี้ยง Big Data เพื่อความมั่นคง ดี อี ทุ่มเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ตั้งศูนย์วิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี งดซื้อกาแฟวันนี้ อีก ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีมีบ้านเป็นของตัวเองแน่นอน มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้ ในรายการ In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกามากันที่ข้อเสนอของกระทรวงการคลังที่มีต่อรัฐบาลค่ะ คุณผู้ชมว่าอยากจะเพิ่มเบี้ยสำหรับที่จะ support นะคะการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยอยากจะเพิ่มนะคะเป็น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ทีนี้นายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็พูดถึงข้อเสนอนี้ว่าการดำเนินการในเรื่องนี้จะต้องพิจารณาพิจารณาในสามมิติด้วยกันนั่นก็คือเอ่อมิติแรกนะคะจำนวนผู้สูงอายุที่จะเพิ่มขึ้นภายในเวลา สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า มิติที่สองการจัดเตรียมงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการมิติที่สาม คนวัยทำงานที่มีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆนะคะคนวัยแรงงานลดลงรัฐบาลจำเป็นต้องผลิตคนให้ทันต่อความต้องการในตลาดแรงงานการที่รัฐบาลจะพยายามผลิตคนให้ทันต่อความต้องการในตลาดแรงงานเราก็อาจจะเห็นนะคะจากนโยบายที่บอกว่าอาจจะมีมาตรการทางภาษีลดหย่อนภาษีให้กับผู้ที่มีบุตรคนที่สองนะคะจาก สามหมื่น บาทเป็น หกหมื่น บาทซึ่งรายการของเราเคยเสนอไปแล้วนอกจากนี้ค่ะอาจจะต้องพิจารณากรณีที่อัตราการเกิดของคนไทยน้อยลงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเห็นชอบในหลักการให้มีการศึกษาปัจจัยทั้งหมดเพื่อประกอบการพิจารณาปรับขึ้นเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ได้ฝากประเด็นการพิจารณาเพิ่มเติมให้ตรวจสอบรายชื่อผู้สูงอายุที่จะต้องยึดโยงกับข้อมูลของประชาชนที่มาลงทะเบียนรายได้น้อยนะคะซึ่งลงทะเบียนไปแล้ว สิบสี่ ล้านคนเพื่อใช้ในการกำหนดมาตรฐานให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมแล้วก็ตรงกับความต้องการนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีกล่าวแต่นะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ถ้าทุกคนคำนึงถึงว่าจะต้องได้เท่ากันหมดเท่านั้นเท่านี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเพราะต้องใช้จ่ายเงินตั้งหลายอย่างพลเอกประยุทธ์ยังยืนยันว่าเบี้ยยังชีพที่ได้ให้กับผู้สูงอายุไปแล้วจะยังคงดำเนินการตามเดิมจะไม่มีการลดเงินช่วยเหลือแต่คนใหม่จะมาดูเป็นพิเศษหรือไม่ต้องพิจารณาอีกทีว่าจะดูแลอย่างไรต้องมาพิจารณาร่วมกันไม่เช่นนั้นการขึ้นบัญชีผู้มีรายได้น้อยก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเพราะนี่เป็นการควบคุมการใช้จ่ายของรัฐบาลแล้วก็ได้ฝากนะคะให้นำแนวคิดของกระทรวงการคลังไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจถึงแนวทางสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้เพียงพอและต้องการสละสิทธิ์เพื่อนำเงินส่วนดังกล่าวนะคะไปช่วยเหลือผู้สูงอายุในกลุ่มที่มีรายได้น้อยโดยอาจพิจารณาให้รางวัลเป็นการแสดงความขอบคุณ นายกพูดอย่างนี้ค่ะบอกว่าบางท่านผมคิดว่าคนไทยนี่นะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้วก็ดูสิครับถ้าผู้สูงวัยที่มีรายได้เพียงพออยู่แล้วท่านอาจจะสละสิทธิ์มาแล้วรัฐบาลก็มีใบประกาศมีเหรียญตราอะไรให้ได้ไหมว่าเขาเสียสละมาแล้วเอาเงินจากตรงนั้นลดลงมาเพิ่มตรงนี้ได้ไหมในส่วนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนต้องคิดแบบนี้มันถึงจะเป็นการมันถึงจะเรียกการเผื่อแผ่แบ่งปันนะถ้าทุกคนเอาแต่สิทธิ์แต่สิทธิ์แต่รัฐบาลจะเอาที่ไหนมาล่ะรัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นภาษีไม่มีสิทธิ์อะไรสักอย่างเลยตอนนี้นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์กล่าวนั่นก็แปลว่าข้อเสนอของกระทรวงข้อเสนอของกระทรวงการคลังนะคะที่บอกว่าอยากจะขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันก็จะเป็นภาระทางค่าใช้จ่ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะนายกรัฐมนตรีก็เลยเสนออย่างนี้ว่าไหนๆเราก็มีการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยแล้วสิบสี่ล้านคนเนี่ยไปดูซิในสิบสี่ล้านคนที่เป็นผู้มีรายได้น้อยเนี่ยมีใครที่อยู่ในเกณฑ์นะคะของผู้สูงอายุที่ต้องได้รับเบี้ยผู้สูงอายุทีนี้ก็มาดูว่าเงินเบี้ยยังชีพที่จะไปยังคนที่ไม่มีเอ่อไม่ได้มีความเดือดร้อนจะสละสิทธิ์ตรงนี้ไหมสละสิทธิ์แบบไม่รับอ่าไม่รับเบี้ยแล้วเงินที่เหลือนะคะจะได้เอามาให้กับคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนแล้วคนที่อุตส่าห์สละสิทธิ์นะคะรัฐบาลก็อาจจะมอบใบประกาศเกียรติคุณนะคะมอบเหรียญตราอะไรเป็นการบอกว่าโอ้โหช่างมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะยอมสละสิทธิ์ไม่รับเบี้ยยังชีพอันนี้จะได้เอาเงินไปช่วยคนที่ยากจนกว่าแต่ สำหรับการบริหารประเทศที่มันมีคนหลายสิบล้านคนนะคะในหลายๆประเทศเขาอาจจะใช้คือไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าอุ๊ยฉันฉันมีเงินแล้วฉันรวยแล้วฉันเสียสละแล้วเดี๋ยวฉันได้ใบประกาศเกียรติคุณแทนคือมันน่าจะมีการออกแบบเรื่องเงินออมหลังเกษียณของประชาชนให้อยู่ในระบบของภาษีไปเลยใช่ไหมคะเช่นคนมีรายได้เสียภาษีทุกคนต้องถูกหักเงินเป็นเงินบำนาญหลังเกษียณของตัวเองตามสัดส่วนรายได้ไปเลยส่วนคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีนะคะที่ไม่ต้องเสียภาษี ก็จะนะคะได้รับสวัสดิการจากรัฐ และสวัสดิการจากรัฐ รัฐเอาเงินมาจากไหน ก็ได้มาจากภาษีของคนที่เขาหาเงินได้ในสัดส่วนที่มาก นั่นคือมันเป็นการเฉลี่ยนะคะจากมาตรการทางภาษี โดยที่ไม่ต้องรอให้มีใครมาบอกว่าอ่ะฉันรวยแล้วฉันไม่ขอรับเบี้ยนะคะแล้วจะเอาใบประกาศเกียรติคุณแทนคือคือมันน่าจะมีมาตรการทางภาษีที่สามารถจัดการให้เป็นระบบอันหนึ่งอันเดียวกันไปได้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะมาดูเรื่องการจะใช้ Big Data นะคะมาควบคุมอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop
ประชาชนให้ความสนใจกันค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีสองข้อถกเถียงว่าเอ๊ะสิ่งที่ตั้งขึ้นมานี่เพื่อความมั่นคงแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยหรือเอ๊ะจะเป็นการที่ทำให้เสรีภาพในการใช้อินเทอร์เน็ตในการ ให้บริการแล้วก็ใช้บริการข้อมูลข่าวสารนะคะทางอินเทอร์เน็ตของประชาชนลดลงหรือเปล่านะคะกระทรวงดิจิทัลและ Economy ค่ะเตรียมตั้งศูนย์ข้อมูล Big Data และวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนสังคมและความมั่นคงของชาติภายใต้วงเงินที่ได้รับจัดสรรประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านบาทนะคะโดยมีกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเปิดให้ผู้สนใจมาเสนอราคาจัดซื้อจัดจ้างในร่าง ที โอ อาร์ ที่กระทรวงดิจิทัลเผยแพร่ออกมาจะกำหนดให้ศูนย์ Big Data ด้านความมั่นคงทำหน้าที่หลักๆเว็บไซต์ The Matter นะคะสรุปออกมาอย่างนี้ค่ะว่า หนึ่ง ทำระบบจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติรวมทั้งค้นหาผู้ใช้ที่มีอิทธิพลสูงในโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมถึงพฤติกรรมการแชร์ข้อมูลในกลุ่มต่างๆ สอง ทำระบบยืนยันตัวบุคคลโดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์ภาพใบหน้าเพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปตรวจสอบประวัติจากฐานข้อมูลของเจ้าหน้าที่อีกที สาม ค้นหาประเด็นการพูดคุยในโซเชียลมีเดียเช่น Facebook และ Twitter จาก keyword ที่ถูกกำหนดมาให้ ข้อที่ห้าข้อที่สี่นะคะวิเคราะห์เนื้อหาของ status แล้วก็คอมเมนต์บน Facebook ตามเพจต่างๆของบุคคลที่ตั้งค่าเป็นสาธารณะ ข้อห้าค่ะติดตามความเห็นที่เกิดขึ้นใน Twitter และเก็บข้อมูลความสัมพันธ์ระหว่างผู้ติดตามกับเจ้าของบัญชีรวมถึงข้อมูลการรีทวีต ข้อหกเฝ้าระวังการโจมตีทางไซเบอร์ต่อคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานรัฐ ก็จะมีประมาณนี้นะคะการทำงานจะเป็นลักษณะคล้ายกับ War Room คือมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ปอทจำนวน สามสิบ คนทำงานเป็นกะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี หกสิบ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกสิบเอ็ด ส่วนกรอบงบประมาณจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านนั้นแบ่งได้เป็น ห้า ก้อนใหญ่คือระบบยืนยันตัวบุคคลใช้ภาพใบหน้า สามสิบ ล้าน ระบบเฝ้าระวังการโจมตีทางไซเบอร์ สามสิบ ล้าน ระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย ยี่สิบแปด ล้าน ศูนย์ข้อมูล Big Data สิบ ล้าน ระบบฐานข้อมูลคดีบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคง สิบ ล้าน สรุปว่าศูนย์ Big Data เน้นการรวบรวมข้อมูลจากโซเชียลมีเดียเป็นพิเศษเพื่อค้นหาตัวบุคคลและประเด็นการพูดคุยที่อาจผิดกฎหมายและกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าศูนย์ Big Data จะเริ่มทำงานเมื่อไหร่แต่ถ้าหากจัดตั้งขึ้นมาแล้วจริงๆจะถือเป็นหน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์แก่เจ้าหน้าที่เพื่อนำไปใช้ประกอบในการสืบสวนคดีต่างๆต่อไปเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้นะคะประชาชนก็กังวลกันค่ะว่าเอ๊ะเป็นการลิดรอนสิทธิของประชาชนหรือเปล่าทางกระทรวงดีอีก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า Big Data มีไว้เพื่อสืบหาการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช้เพื่อจับผิดประชาชน นาวาเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณรองปลัดรองรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม บอกว่าจากกรณีที่เป็นข่าวนะคะทำให้ผู้ที่เป็นแฟนเพจรวมถึงประชาชนบางส่วนหลงเชื่อหมายถึงแฟนเพจ สำนักข่าวที่นำเสนอข่าวนี้ออกไปก็บอกว่าพอข่าวออกไปแล้วประชาชนบางส่วนมองว่าเป็นการลิดรอนสิทธิประชาชนและตั้งคำถามว่าการใช้เงินงบประมาณในการดำเนินโครงการนี้เหมาะสมหรือไม่ทางกระทรวงขอชี้แจงดังนี้ค่ะโครงการดังกล่าวเป็นการจัดทำระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียซึ่งรับผิดชอบดำเนินการโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งปัจจุบันหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการกระทำความผิดด้านคอมพิวเตอร์ยังขาดแคลนเครื่องมือที่ทันสมัยโดยอาศัยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่เท่านั้นส่วนเรื่องการวิเคราะห์เฝ้าระวังแจ้งเตือนผู้ที่ไม่หวังดีจะเข้ามาแสวงหาประโยชน์จากสังคมออนไลน์เช่นการลงทุนแชร์ลูกโซ่นะคะภาครัฐได้นำเอาเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data มาปรับใช้โดยระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวมีคุณลักษณะทั่วไปที่เป็นมาตรฐานตามหลักการในเรื่องการบริหารจัดการข้อมูล นำมาใช้งานได้กับเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการเปิดให้เข้าถึงข้อมูลในแบบที่เป็นสาธารณะเท่านั้นนั่นแปลว่าถ้าคุณผู้ชมใช้ Twitter หรือว่าใช้ Facebook นะคะแล้วไม่ได้ตั้งค่าเป็นสาธารณะก็จะไม่ถูกตรวจสอบนาวาเอกสมศักดิ์กล่าวว่าสำหรับกรณีหน่วยงานตำรวจกำลังหาเครื่องมือที่จะสามารถตรวจสอบว่าผู้ใดที่เข้าไปอ่านเนื้อหาผิดกฎหมายเพื่อดำเนินการเอาผิดนั้นอาจมีการอ้างอิงถึงศูนย์ข้อมูล Big Data ตามที่ได้อธิบายข้างต้นจะเห็นว่าระบบดังกล่าวเป็นการขยายขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับเนื้อหาตามเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ที่พบว่าเป็นความผิดตามกฎหมายซึ่งสามารถเข้าไปตรวจจับในส่วนของเนื้อหาที่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าถึงได้เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าผู้ใดที่เข้าไปอ่านเนื้อหาที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดเป็นการยืนยันนะคะบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าผู้ใดเข้าไปอ่านเนื้อหาที่ผิดกฎหมายแต่หากมีการตรวจพบเนื้อหาที่เป็นความผิดตามกฎหมายแล้ว บุคคลทั่วไปที่เข้าถึงหรืออ่านเนื้อหาดังกล่าวมีการนำเข้าเผยแพร่หรือส่งต่อเนื้อหาที่เป็นความผิดนั้นจึงถือได้ว่ากระทำความผิดตามกฎหมายนอกจากนี้ยังบอกอีกค่ะว่าเรื่องของหลักการ Big Data นั้นเป็นการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ซึ่งมีการนำมาใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจทั่วไปแล้วภาครัฐได้นำมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนเครื่องมือที่จะใช้ดำเนินการกับผู้ไม่หวังดีในการแสวงหาประโยชน์จากการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆที่เป็นการเผยแพร่สาธารณะไม่ได้เป็นการมุ่งจับผิดเฉพาะบุคคลหรือกลุ่มใดและไม่ใช่การลิดรอนสิทธิของประชาชนแต่อย่างใดซึ่งการใช้เงินงบประมาณเพื่อดำเนินการเรื่องนี้จึงมีความสำคัญและจำเป็นเพื่อให้สามารถรับมือได้ทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเป็นปัญหาอาชญากรรมในปัจจุบันอีกทั้งจะช่วยลดผลกระทบที่จะมีต่อประชาชนในอนาคตนี่ก็เป็นการชี้แจงจากกระทรวงดิจิทัลและ economy นะคะคุณผู้ชมหลักๆก็คือสิ่งที่อาจจะทำให้ประชาชนคลายความกังวลใจก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าเป็น Public นะคะก็จะไม่ถูกตรวจสอบส่วนการอ่านนะคะยังไม่มีความผิดแต่ถ้าหากว่าอ่านแล้วนะคะอ่านเนื้อหาที่มีความผิดทางกฎหมายแล้วนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือมีการแชร์ต่อเผยแพร่ต่ออันนั้นจะมีความผิดเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าไปคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับการที่มีมหาเศรษฐีบอกว่าพวกคน Gen Y เนี่ยมันฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจริงๆกินกาแฟแพงๆกินแซนด์วิชแพงๆมันเลยไม่มีเงินซื้อบ้านเขาก็มีการคำนวณมีการเช็ค fact กันเลยค่ะว่าถ้าเราหยุดซื้อกาแฟวันละแก้วนะคะเราจะใช้เวลากี่ปีถึงจะซื้อบ้านได้เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
กลับมาพบกับรายการ In Her View ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนะคะรายการของเราบอกว่ามีมหาเศรษฐีที่ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์คือทิมเกอร์เนอร์นะคะออกมาบอกว่าคน Gen Y เนี่ยมันขี้เกียจมันฟุ่มเฟือยนะคะแล้วก็กินแต่กาแฟแพงๆกินแซนด์วิชทาอะโวคาโดเละๆเนี่ยในราคาที่แพงก็เลยไม่มีปัญญาซื้อบ้านไม่มีเงินซื้อบ้านนะคะสักทีวันนี้ค่ะขอนำเอาบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดนะคะแบบละเอียดละเอียดเป๊ะๆทุกคำมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังอีกทีทิมพูดอย่างนี้บอกว่าตอนที่ผมซื้อบ้านหลังแรกผมไม่เคยใช้เงินไปกับแซนด์วิชอะโวคาโดเละๆในราคาสิบเก้าเหรียญและไม่เคยเสียเงินไปกับกาแฟแก้วละสี่เหรียญวันละสี่แก้วแต่เรามาถึงยุคสมัยที่ตั้งความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่ไว้ค่อนข้างสูงคนรุ่นใหม่พวกนี้มีแต่อยากจะกินข้าวนอกบ้านทุกวันอยากไปยุโรปทุกปีคนพวกนี้ไม่รู้เลยว่าคนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เขามีเงินซื้อบ้านกันได้เพราะเขาทำงานหนักเก็บทุกบาททุกสลึงทำงานทุกอย่างไม่เลือกเพื่อจะปีนบันไดไปสู่การลงทุนในในอสังหาริมทรัพย์และเพราะผมเป็นแบบนี้ไงทุกวันนี้ผมจึงรวยนะคะ พอข่าวอันนี้ออกไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมบรรดาคนรุ่นใหม่คน Gen Y ที่โดนด่านะคะว่าเป็นพวกโง่ๆเป็นพวก idiot เนี่ยกินแซนด์วิชอะโวคาโดอันละสิบเก้าเหรียญเข้าไปได้ยังไงก็สร้างมีมนะคะออกมาถล่มทิมเกอร์เนอร์แล้วก็มีคำนะคะทำแฮชแท็กคำว่า avocado centric นะคะก็คือเป็นพวกนี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าโลกหมุนรอบอะโวคาโดเหรอเธอนะคะที่คนรุ่นใหม่ก็เข้าไปล้อเลียนทิมกันหนักมากว่า อีตาคุณทิมเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีนะคะที่ทำกำไรจากการปั่นนะคะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และทำให้ราคาอสังหาเนี่ยมันแพงมากแล้วก็ยังมีหน้าจะแบบแบบดูถูกคนอื่นแล้วมาบอกว่าคนอื่นเนี่ยโง่ idiot เออฟุ่มเฟือยนะคะแล้วก็เลยเออไม่สามารถซื้อบ้านที่นิวยอร์กไทมส์ค่ะก็ไปทำเช็คข้อข้อมูลข้อเท็จจริงกันเลยว่าสิ่งที่ทิมพูดนะคะมันเป็นความจริงหรือเปล่า นิวยอร์กไทมส์นะคะก็เลยไปดูข้อมูลของสถาบันอาหารแล้วก็ไปดูว่าคน Gen Y คือคนที่อายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบสี่ นะคะแล้วก็เจาะไปที่คนวัยทำงานคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีว่าเอาเข้าจริงแล้วนะคะคนกลุ่มนี้ใช้เงินไปกับการกินอาหารนอกบ้านในปี สองพันสิบห้า เนี่ยแค่ สามพันเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อปีเท่านั้น นอกจากนี้นะคะที่ทีมบอกว่าคนรุ่นใหม่เอาแต่จะเก็บเงินไปเที่ยวไปเที่ยวจากสถิติกลับพบว่าคนกลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินไปกับการเดินทางน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับคนกลุ่มอายุอื่นๆ ทีนี้ก็มาดูตารางเปรียบเทียบเลยว่าคน Gen Y เนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือยกว่าคน Gen อื่นๆนะคะกว่าคนรุ่นอื่นๆจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าคุณผู้ชมดูกราฟนี้นะคะจะเห็นเลยว่า ในปีที่คนกลุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ยมีรายจ่ายท่วมท้นรายได้เนี่ยคือในยุคสมัยที่เรแกนเป็นประธานาธิบดีนะคะนั่นก็แปลว่าคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเมื่อประมาณปี เก้าสิบห้า เนี่ยปีนี้ก็คือคนรุ่นคนรุ่น ห้าสิบอะค่ะที่มายืนด่าคน Gen Y ว่าเป็นพวกฟุ่มเฟือยเพราะคนรุ่นนั้นนะคะใช้เงินถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะคือมีรายรับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยใช้ เก้าสิบเอ็ด บาทในขณะที่คน Gen Y ในปัจจุบันนะคะมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยใช้แค่ แปดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นทีนี้มาดูว่าใช้เงินไปกับการกินข้าวนอกบ้านนะคะไปกับการท่องเที่ยวความบันเทิงจริงหรือเปล่า ใน สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะคนวัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ นะคะใช้เงินไปกับความบันเทิงและการกินอาหารนอกบ้านร้อยละสิบในขณะที่คน Gen Y ในปัจจุบันนะคะใช้เพียงร้อยละ แปดจุดหก เท่านั้นเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ต่างกัน แล้วเขาถามว่ารายจ่ายของคน Gen Y ในยุคนี้มีอะไรบ้างแม้ว่าจะมีรายได้มากกว่าคนวัยเดียวกันในทศวรรษที่ แปดสิบ และ เก้าสิบ ถึงประมาณ สามพัน เหรียญเขาบอกว่าใช้เงินนะคะ พันเหรียญไปกับประกันสุขภาพใช้เงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะไปกับการจ่ายค่าประกันสังคมและสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ เอ่อเป็นเงินเก็บตอนเกษียณใช้เงิน สองพัน เหรียญนะคะไปกับค่าเช่าบ้านแล้วใช้เงินอีกเจ็ดร้อยเหรียญไปกับการจ่ายหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าทำไมคน Gen Y ไม่มีปัญญาซื้อบ้านนี่คือเหตุผลไม่ใช่เพราะว่าคนพวกนี้กินกาแฟหรือกินแซนด์วิชโง่ๆแต่เป็นเพราะว่าภาระการใช้จ่ายค่าประกันสังคมประกันสุขภาพค่าเช่าบ้านซึ่งค่าเช่าบ้านก็แพงเพราะต้องเช่าบ้านในที่ใกล้ๆกับที่ทำงานแล้วย่านที่เป็นออฟฟิศเนี่ยมันก็มักจะเป็นย่านที่ที่อยู่อาศัยราคาแพงแล้วรายจ่ายที่หนักมากก็คือการจ่ายเงินคืนนะคะสำหรับเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาแค่นี้ก็ทำให้คน Gen Y ไม่มีปัญญาจะหาเงินมาดาวน์บ้านหรือผ่อนบ้านแล้วไม่ต้องพูดถึงว่าคน Gen Y ที่ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่นะคะซึ่งราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเกินจะเอื้อมจริงๆนอกจากนี้ค่ะในเว็บข่าวของออสเตรเลียนะคะ chaser ดอท คอม ก็ร้ายกว่า New York Times อีกนะคะก็คำนวณให้ดูเลยว่าถ้าทำตามที่คุณทิมแนะนำนะคะคือไม่กินกาแฟแก้วละสี่เหรียญจะต้องใช้เวลากี่ปีจึงจะเก็บเงินซื้อบ้านได้คำนวณออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมจะต้องเก็บเงินถึงห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองถึงจะมีเงินซื้อบ้าน ซึ่ง แฟนเพจรายการ In Her View ก็ให้ความเห็นมาคล้ายๆกันนะคะคุณตะวันป่าตองบอกว่าถ้าดื่มสตาร์บัควันละหนึ่งแก้วราคาแก้วละแปดสิบบาทถ้าเก็บเงินส่วนนี้ไว้ซื้อบ้านราคาล้านห้าบาทนะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาทจะต้องใช้เวลาห้าสิบเอ็ดปีไม่นับรวมอัตราเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าถ้าผมกินกาแฟแก้วละร้อยบาทนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันปีหนึ่งก็คือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ผมจะต้องเก็บเงินถึงหนึ่งร้อยปีนะคะถึงจะมีเงินประมาณเอ่อสาม สามล้านหกแสนห้าหมื่นบาทซึ่งถามว่าพอซื้อบ้านไหมก็ยังไม่พออยู่ดีอีกท่านหนึ่งเขียนมาอย่างนี้ค่ะบอกว่ากินกาแฟที่ออฟฟิศมานานแล้วก็ยังไม่มีเงินซื้อบ้านอยู่ดีวันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ